ามช่อง 3 มานานเนี่ยนะคะ ต้องเป็นแฟนละครอย่างแน่แท้ แต่ที่สำคัญแล้วนะคะ การเปิดวิกบิ๊ก3ทำให้เราได้รู้จักกับครอบครัวละครหรือว่าละครอีก 11 เรื่องที่จะ on air ตั้งแต่ช่วงครึ่งปีหลังเป็นต้นไปนะคะ ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยได้ทั้งพระนางแนวหน้าของช่อง 3 มาทั้งนั้นเลยทีเดียว เอาละและแค่นั้นยังไม่พอนะคะ เพราะว่าครอบครัวข่าว 3 ก็มีข่าวดีมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดู
ไทยทีวีสีช่อง 3 แถลงข่าวเปิดวิกบิ๊ก 3 เอาใจคอข่าวและแฟนละคร ส่ง 16 ละครเด็ด นำพระนางระดับหัวกะทิและหน้าใหม่มาเรียกเรตติ้งทุกครัวเรือน ในช่วงครอบครัวละคร
เป็นตัวแทน 2 เรื่องเลยค่ะสำหรับเรื่องรอยใหม่นะคะ ซึ่งแอฟได้ถ่ายทำจนใกล้ปิดกล้องแล้วค่ะ ก็เป็นละครแนวดราม่านะคะ ย้อนยุค ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือเรื่องรักประกาศสิทธิ์ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่แอฟจะได้เล่นคู่กับพี่ป๋อณัฐวุฒิค่ะ เรื่องรักกุ๊กกิ๊กตามสไตล์ป้าแจ๋วนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังค่ะ
พร้อมการพัฒนาไม่หยุดยั้งของครอบครัวข่าวที่ก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 กับแนวคิด More Than News อันเกิดจากการนำเสนอข่าวที่สังคมจะได้รับผลประโยชน์สูงสุด ประเดิมเปิดช่วงด้วยการแสดงของคู่พระนาง ปอทฤษฎีและชมพู่อารยา จากละครต้มยำลำซิ่ง
แน่นอนห้ามลืมนะครับต้มยำลำซิ่งของผมนะครับอีกประมาณ 3-4 เดือนได้เจอกันครับ
ยาวยาว
โอเคขอบคุณมากครับ
ต่อด้วยการแสดงจากละครเรื่องขุนศึกนำโดยพระเอกกล้ามโต อ้ำอธิชาติชุมนานนท์ที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับแขกผู้มีเกียรติรวมทั้งสื่อมวลชนเป็นจำนวนมาก
สนุกแน่นอนมี production สวยงาม แล้วก็เรื่องราวประวัติศาสตร์ไทยในสมัยก่อน มีทั้งแอคชั่นต่างๆ มีทั้งรักระหว่างรบ ยังไงก็อยากจะฝากละครเรื่องขุนศึกอย่าลืมติดตามชมกันนะครับ
ในส่วนของครอบครัวละครมีแนวคิดในการนำเสนอ คือให้ความสุขแก่ผู้ชม ลดความรุนแรง ลดเนื้อหาที่อาจเป็นตัวอย่างไม่ดีสำหรับผู้ชมที่เป็นเด็กและเยาวชน แฟนๆละครช่อง 3 ห้ามพลาดนะคะ
ผมเชื่อว่าแฟนๆช่อง 3 คงจะถูกใจจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีช่อง 3 จะมีงานดีๆ ให้กับคุณผู้ชมได้ชมอย่างแน่
นิตยสาร F3 แฟนคลับแมกกาซีน